สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมกอล์ฟจากช่อง SportComment วันนี้ผมมีข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีมาฝากเพื่อนๆ ให้ได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ออกไปเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร รับรองว่ามีอะไรอะไรใหม่ๆ มาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันแทบทุกวันเลย เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาลุยกันเลยดีกว่าครับโค้ชเฮงวิทยาลหกุลอุปนายกฝ่ายพัฒนาเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ชี้ช้างศึกจูเนียร์ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีควรแยกทีมให้ชัดเจน ระหว่างทีมซีเกมกับทีมที่ชิงแชมป์เอเชีย เผยโปรแกรมฟาดแข้งใกล้เคียงกัน แนะนำแต่งตั้งโค้ชไทยลุยศึกที่ฟิลิปปินส์เนื่องจากคุ้นเคยกับรายการนี้ส่วนอเล็กซานเดอร์กามาเฮดโค้ชชาวบราซิล ให้โฟกัสทัวร์นาเมนต์คัดเลือกโอลิมปิกเพียงอย่างเดียว โดยไม่ต้องโยกมาคุมทีมชุดใหญ่วันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2562 ตามที่ขุนพลช้างศึกจูเนียร์ทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี จะมีคิวฟาดแข้ง 2 รายการ คือฟุตบอลชายซีเกม 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ปลายปีนี้ และต่อด้วยศึกชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2020 ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพในต้นปีหน้า ซึ่งรายการหลังมีความสำคัญคือหา 3 ทีมจากทวีปเอเชีย ไปลุยโอลิมปิกเกม 2020 ที่กรุงโตเกียวณประเทศญี่ปุ่น โดยโค้ชเฮงวิทยาเหล่าหกุลอุปนายกฝ่ายพัฒนาเทคนิค กล่าวไว้ว่าทั้ง 2 รายการนี้จำกัดอายุนักเตะใกล้เคียงกัน ตนคิดว่าควรใช้นักเตะคนละชุดไปเลย ในซีเกมก็ควรใช้รุ่นอายุต่ำกว่าลงไป แล้วอาจใช้โค้ชคนไทยมารับหน้าที่ เพราะที่ผ่านมาคนไทยมักทำได้ดีในซีเกม ส่วนอเล็กซานเดอร์กามาเฮดโค้ชชาวบราซิล ก็เตรียมทีมสำหรับชิงแชมป์เอเชียไป และถึงตรงนี้ตนคิดว่ากาม่าต้องโฟกัสคุมทีม 23 ปี ชุดเดียวไปเลย แม้จะมีกระแสข่าวมาว่ามีโอกาสจะมาคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ตาม ส่วนผลงานของโค้ชกาม่าในรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ที่นัดสุดท้ายแพ้ทีมชาติเวียดนามไป 0-4 โค้ชเฮงได้กล่าวไว้ว่าในรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ผู้เล่นส่วนใหญ่ของไทยก็เป็นชุดที่ดีที่สุด ตนคิดว่าโค้ชกาม่าคงเห็นจุดบกพร่องที่ต้องแก้ไขแล้ว ซึ่งการเลือกผู้เล่นในทีมต้องดูความสมดุล โดยผสมผสานทั้งคนที่มีความแข็งแรง มีความเร็ว มีทักษะ ส่วนผลงานที่แพ้เวียดนามไป 0-4 แบบช็อกความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศนั้น สิ่งที่สำคัญคือต้องฝึกให้หนักขึ้น อุปนายกฝ่ายพัฒนาเทคนิคกล่าวอีกว่า ผลการแข่งขันแบบนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่ในเมืองนอกถ้าแพ้เกิน 2 ลูก เขาเรียกว่า out class ตอนนี้เราต้องตื่น อย่าโกหกตัวเอง ต้องฝึกให้หนักมากกว่านี้ ตนเข้าใจดีว่ากาม่ามีเวลาไม่มาก ทั้งนี้ด้วยคุณภาพของนักเตะทั้งสองทีมไม่ต่างกัน แต่นักเตะเวียดนามมีความชัดเจนในวิธีการเล่นมากกว่า ทำได้ดีกว่า เพราะมีเวลาเตรียมตัว เห็นได้ชัดต่อการกดดันหรือแท็กติก ส่วนสิ่งที่ตนคิดว่าไทยต้องปรับคือเรื่องของความแข็งแรงของร่างกาย ซึ่งมีผลกับการเล่นเกมรับ แล้วใช้การโต้กลับที่เฉียบคม ยังไม่หมดแค่นี้ครับ ยังมีอีกข่าวหนึ่งที่น่าสนใจนะ โอเคครับ ลุยครับ เวียดนามสอดเจอช้างศึกในซีเกม 2019 ทีมชาติเวียดนามมีโอกาสได้พบกับทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มฟุตบอลชายซีเกม 2019 เมื่อหลุดไปอยู่ในโถที่ 4 ขณะที่ไทยอยู่ในโถแรกในฐานะของแชมป์เก่ามหกรรมกีฬาแห่งชาติอาเซียนครั้งที่ 30 หรือซีเกม 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ โดยฟิลิปปินส์รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 11 ธันวาคม 2019 ล่าสุด VN Express สื่อดังของประเทศเวียดนาม รายงานว่าทัพดาวทองได้หลุดโผไปอยู่ในโถที่ 4 ในการจับฉลากครั้งนี้ โดยมีทีมชาติไทยและเจ้าภาพฟิลิปปินส์เป็นทีมยืนอยู่ในโถที่ 1 เวียดนามแม้จะทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง และอย่างยอดเยี่ยมในระยะเวลาหลัง แต่ในรายการนี้พวกเขาไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศใน 4 ครั้งหลังสุด และคว้าแชมป์ฟุตบอลชายในซีเกมได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โดยการแบ่งโถฟุตบอลชายซีเกม 2019 มีดังนี้นะครับ โถแรกก็คือฟิลิปปินส์ ซึ่งเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ไทยที่เป็นแชมป์เก่า โถที่ 2 อินโดนีเซีย มาเลเซีย โถที่ 3 เมียนมาและก็สิงคโปร์ ส่วนโถสุดท้ายนั่นคือโถที่ 4 มีเวียดนาม ลาว กัมพูชา แล้วก็ติมอร์เลสเต้ ซึ่งจะจับฉลากกันในเดือนกันยายนนี้สำหรับทีมชาติไทย เป็นเจ้าของเหรียญทองซีเกมมากที่สุดถึง 16 สมัยนะครับ ในลำดับต่อมานั่นก็คือทีมชาติมาเลเซีย ครองได้ 6 สมัยนั่นเอง ลำดับต่อไปก็คือทีมชาติเมียนมาเป็นแชมป์ได้ 5 สมัย อันดับต่อไปทีมชาติอินโดนีเซียเป็นแชมป์ได้ 2 สมัยครับ แล้วก็ สุดท้ายครับเวียดนามครับเป็นแชมป์ได้ 1 สมัย เวียดนามคว้าเหรียญทองได้ครั้งแรกและครั้งเดียวเนี่ยต้องย้อนไปถึง 60 ปีที่แล้วในชื่อเดิมนั่นก็คือกีฬาแหลมทองเมื่อปี 1959 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนั่นเองครับผม เอาล่ะก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ จนกว่าเราเนี่ยจะได้พบกันใหม่ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคน สวัสดีครับ